บุกมาแบ่งแต้มกับยาลอซิตี้ได้รู้สึกไงบ้างครับผม
อ๋อ ก็วันนี้ รูปเกมของของทีมผมทีมเมืองคนดี ถามว่าเป็นไปตามเป้าไหมมันก็ตามเป้านะครับ เพราะว่าได้คะแนนกลับบ้านไปนะครับ ดีกว่าไม่มีคะแนน นะครับ ส่วน จะได้สามคะแนนหรือหนึ่งคะแนน มันจะเป็นโบนัสของทีมไปนะครับ ถามว่าสภาพทีม คือเพิ่งได้เพิ่งได้รวมตัวกันเดือนประมาณเดือนครึ่งได้ เพราะว่าเพิ่งได้ได้สิทธิ์ที่จะเล่นใน T3 นะครับ
การเปิดหัวมาได้สองแต้ม
ครับ
แล้วเจอทีมที่ถือว่าทีมใหญ่ทีมหนึ่งไม่ว่านาราหรือยาลอรู้สึกไงบ้างครับกับลูกทีม
ครับใช่ครับ อย่ารอครับ เอ่อ สองนัดที่ผ่านมาผมก็ เอ่อยอมรับหัวใจครับ หัวใจของลูกเอ่อลูกทีมของผมนะครับ เขาสู้นะครับ สู้ด้วยใจนะครับ แม้มีการซ้อม ไม่นานนะครับ แต่เขาสู้เขาเล่นเขาเล่นเป็นทีม นะครับสำคัญที่สุดคือใจ ถ้าใจใจนักบอลทุกคนมาก่อน ทีมมันก็วิน ไม่วินก็มีคะแนนนะครับ
ฝากอะไรกับแฟนบอลชาวสุราษฎร์หน่อยครับพี่
แมตช์ต่อไปนะครับ เล่นในบ้านนะครับ เจอเมืองตรังยูไนเต็ด นะครับวันอาทิตย์นะครับ อยากให้ ผู้เล่นคนที่สิบสองหรือว่าเป็นกองเชียร์ นะครับ มากันเยอะๆนะครับ ผมมั่นใจว่าลูกทีมของผม นะครับ สู้อย่างน้อยเกินร้อยแน่นอนครับ ถ้าเล่นในบ้านครับผมขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ